มีผลดังต่อไปนี้
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ สหวิทยาเขต กระสัง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ สหวิทยาเขตลำปลายมาศ
ลำไรมากดีใจเหมือนได้แชมป์เลยฮะ ลูกๆเราไปมากครับเมื่อกี้ผลรองชนะเลิศนะครับ หนูไม่ได้แชมป์นะลูก และ รางวัลชนะเลิศการประกวดกองเชียร์ แชมป์ปีนี้ได้แก่ สหวิทยาเขตเจ้าภาพ สามร้อยหกสิบห้าวันเพื่อรางวัลรางวัลนี้ครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะเลิศครองถ้วยเกียรติยศการประกวดกองเชียร์ สหวิทยาเขตเมืองบุรีรัมย์
พิธีกรวางตัวเป็นกลางหน่อยครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเป็นกำลังใจให้กับเด็กและเยาวชนนี่คือมัธยมบุรีรัมย์เกม สองพันสิบเอ็ด
และลำดับต่อไปนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีกล่าวปิดการแข่งขันกับผมขอกราบเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสองกล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดการแข่งขันขอกราบเรียนเชิญ
เรียนท่านประธานสหวิทยาเขตและคณะกรรมการบริหารสหวิทยาเขต ทุกสหวิทยาเขตใน สังกัดสำนักงานเขต